โอ้โห คุณผู้ชมครับบอกเลยนะฮะ
อ๋อหมายถึงคุยเรื่องคุณเท่อ่าคุณเท่เป็นไงเดี๋ยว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 
คุณเท่ฮะโอ้โห สุดยอดมากๆจริงๆแล้วนะเว้ยตีกอล์ฟกันไหม อ่อนซะแล้ว อันนี้มันวอด
ครับผมบอยสู้สู้โกบอยสู้ตายโกบอยไว้ลายโกบอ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 ย วันนี้กูจะเกิด วันนี้กูจะเกิด พัดนี้แหละกูจะเกิดน้องเท่
ล้านหกสิบล้าน
วันนี้กูจะเกิด
ตีกอล์ฟกันไหม
ตี สวัสดีครับพบกับโกบอย
สวัสดีครับพอด และโปรแท่งฮะ
ในรายการตีกอล์ฟกันไหม
ตีกอล์ฟกันไหม โอ้โห วันนี้เปิดรายการได้สดใสมากๆ
ครับผมนะฮะคึกคัก
เพราะเรานัดกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่แท่ง
สนามดีบรรยากาศดีคิดดูมันเป็นความฝันและสวรรค์ของนักกอล์ฟ
พี่แท่งที่เขาทำ renovate ใหม่นะเนี่ย
ฮะ
สวยมาก
ครับสนามฮะดูฮะ condition สุดยอดมากอากาศดีลมเบาๆที่สำคัญไม่มีแดด
ไม่มีเลย วันนี้กำลังดีอากาศดีทุกอย่างดีหวังว่าสกอร์เราคงดี
รายการตีกอล์ฟของเราคือรายการแบบไหนโกบอยคนเขาถาม
คือถ้าคอนเซปต์รูปแบบนะมีความตั้งใจมากอยากจะแบบประชาสัมพันธ์สนามดีๆ
ตั้งใจตั้งใจ อืม ครับ
ราคาถูกๆและที่สำคัญที่สุดเราอยากเชิญเพื่อนใหม่ๆ
อ่า ครับ อ่า
นะครับ เชิญเพื่อนใหม่ๆ เจอพวกพวกคนใหม่ๆ
พี่น้องที่รักกอล์ฟ
ละ เออละ
ตีกอล์ฟบ้ากอล์ฟ
หลาก
เก่งไม่เก่งก็มารู้จักกันได้
หลากหลายอาชีพ หลากหลายสาขา
อ่า ครับมาดูในรายการของเรานะฮะตีกอล์ฟกันไหมอยู่ในช่องยูติดตามได้ที่ไหนบ้างเนี่ย
YouTube ฮะคอกีฬา
ฮะ คอกีฬานะ
นะครับ แล้วก็ TikTok คอกีฬาครับผม
กดเข้าไปคอกีฬาหรือว่านะฮะใน TikTok คอกีฬา
ได้
จะได้เห็นรายการของเรานะครับนะฮะ
โผล่โผล่โผล่อยู่แถวนั้นแหละ
แล้วใครนะฮะที่เราอยากจะให้มาร่วมเล่นด้วยเนี่ยก็สมัครกันเข้ามา
ครับ
เงื่อนไขคือ
ก็ไม่มีอะไรมากเลยแล้วแต่คอนเซปต์คือขออย่างเดียวคือขอกดติดตามพวกเราไว้ดีๆอืม
ต้องกดอะไรยังไง กดติดตามไว้ให้ดีเราจะประกาศคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์อาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าหกสิบ
อ่ะ อายุอ้วนอ้วนร้อยโล
อาจจะน้ำหนักร้อยโลมาแข่งกับเรา
คู่รักล่าสุดเป็นไง
คู่รักล่าสุดมา
ทะเลาะกันแล้วเลิกแล้วนะ
เอาจริงเหรอชิบหายแล้ว
ไออีพี สามนี่เลิกกันไปแล้ว
ขอโทษครับไม่น่าเชิญมาเลย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> น่ารัก
เฮ้ยเขากลมเกลียวดีรักกันดีรักกันดี
เขารักกันดี เขารักกันดีแล้วก็กลับไปเล่นกอล์ฟกันนะฮะอย่างมีความสุขและที่สำคัญก็คือเราจะหาสนามดีๆแบบนี้
อ่า ครับ
มาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆนักกีฬากอล์ฟได้ได้ตีในราคาที่ถูก
และ ถูกต้องนี่คือสำคัญที่สุด
แต่วันนี้นะฮะได้รับเชิญจากบางปะกงริเวอร์ไซด์เป็นการแข่งขันประจำปี
อ๋อนี่นี่รายการประจำปีเขาเหรอ
ครับเราก็เลยต้องมาตีกอล์ฟกันไหมที่นี่
ครับ
นะครับเพื่อมานะฮะเก็บบรรยากาศต่างๆมาฝากทุกคน
อืม
ที่นี่สุดยอดมากโกบอย
ทำไมอ่ะ
คือผมประทับใจมาก ผมคิดว่าสนามกอล์ฟเนี่ยเวลานะฮะเวลาออกกินฟรีหรือว่าเรามาซื้อเรามาเป็นลูกค้าเนี่ยก็คือทำธุรกิจ
ครับ
แต่เปล่าที่นี่เนี่ยทำการกุศลด้วย
ยังไง
ก็คือเรามาตีกอล์ฟส่วนหนึ่งของค่าตีกอล์ฟของเรา
ครับ
ช่วยเหลือโรงเรียนรอบสนามนี้
อ๋อรั้วรั้วสนามกอล์ฟอ๋อติดรั้วสนามอะเนาะ
ใช่ คือแล้วคิดลึกซึ้งไปกว่านั้นเนี่ย
คือ
ลูกแคดดี้ลูกชายลูกสาวอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
นะฮะที่เป็นแคดดี้ที่เนี่ย
เออ
เรียนโรงเรียนเหล่านี้
โอ้
เขามีการดูแลชุมชนที่อยู่ใกล้สนาม
อุ๊ย เออดีเนาะดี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 จริงดีดีดี
เดี๋ยวไม่เชื่อไปดูบรรยากาศข้างบนนะฮะวันนี้ตีกอล์ฟกันไหมนะครับมานะฮะรายการแข่งขันนะฮะบางปะกงประจำปี
ไป ไปดูกันดีกว่า ครับ
ขึ้นไปดูด้านบนครับ
เราไปชมบรรยากาศข้างบนกันดีกว่าครับ
ขึ้นมาแล้วนี่ฮะ
ใคร
หัวเรือใหญ่โปรต้น
จริงป่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
ผู้จัดการสนาม
คนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับต่อไปคุณจะแอบ
นี่คือ
ผู้การฝ่ายขับเอา
มาตีคุณจะแอบมาซ้อม คุณจะพานะฮะ
อ่า
น้องเนิงมาหัดมางุ้งงิ้งเออคุณก็มาที่นี่
แอบแอบอะนะ
เพราะที่เนี่ยเหมาะมากที่จะเป็นนะฮะถ้ำเสือเล่า
อ่า
ครับครับสวัสดีครับ
เรื่องราววันนี้
อ๋อวัน
อ่า
นะฮะนี่ฮะ
นี้นะครับก็เป็น
บางปะกงนะฮะริเวอร์ไซด์คันทรีคลับ
บางบางปะกงกอล์ฟการกุศลนะครับ บีอาร์ซี
ชาริตี้
Golf Charity
อืม
อืม
ครั้งที่สี่ครับประจำปีสองพันยี่สิบสี่
ครับ
นะครับ
อันนี้จัดมาสี่ปีแล้วเหรอ
ครับครับครับ
รายการประจำของสนามเขา
ก็หลังจากโควิดมาเราก็เริ่มมาเลยครับตั้งแต่ปี
น่า
สองพันยี่สิบ นะครับโกบอยครับ
ไอ้นี่คือโควิดเรามาสี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
สี่ปีแล้วเร็ว
หมดไปสี่ปีเร็วเนาะ
ใช่ครับสี่ครับ
นะห้าหกปีแล้วนะโค
เออเร็วมาก
แต่ละปีก็ได้รับการสนับสนุนจนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วก็คือเป็นกประจำปีแล้วก็
วิดเนี่ย
ครับ
จุดประสงค์เราก็คือนำเงินไปช่วยโรงเรียนบริจาคให้โรงเรียนที่ยังขาดแคลน
ไอ้นี่อยากรู้ส่วนตัวสี่ปีมาแล้วอ่ะเราบริจาคให้กับโรงเรียนจำนวนปริมาณต่อปีเท่าไหร่
อ๋อปีแรกๆก็อาจจะได้ประมาณสักแสนกว่าบาทสองแสนแต่ว่าเราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เออ นี่ขนาด ครับ
ปีที่แล้วล่าสุดเนี่ย
เริ่มปีแรกได้เป็นแสน
ครับปีแล้วล่าสุดได้สามแสนบาท
โอ้ยมาช่วยกันนะช่วยเด็กๆช่วย
โอ้โห
ใช่
โรงเรียนนะครับนะฮะ
มีหน้าเราวันนี้เด็กๆนักเรียนตัวเล็ก
เดี๋ยวพาไปดู
ใช่ครับ
อันนี้คือบูธอะไรลูก
บูธอะไรหนูดี
แข่งกันหนูดี
ครับ
ๆอ๋
อ่า
มาแข่งหนูดี
อ
ท่านนักกอล์ฟพี่ๆนะครับที่กำลังจะเปิดโรงงานต้องการอุปกรณ์นะครับในเรื่องสายไฟก็ติดต่อ S Super ได้
อ่า
นะอันนี้เป็นเจ้าประจำเลยนะสปอนเซอร์ตั้งแต่
เป็นพันธมิตรกับสนามเราใช่ครับ
จริงป่ะ
ทุกครั้งเลยครับมาทุกรอบใช่ครับ
ซีซั่นหนึ่ง
มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกค่ะ จะเป็นกิจกรรมพัตต์กอล์ฟนะคะ
อืม
ฮะ
ทั้งหมด สาม ลูกค่ะ ถ้าลง หนึ่ง ลูกนะคะ เราจะแจกเป็นไฟฉาย
อ๋อ
power bank ถ้าสอง ลูกนะคะจะมีหมวก
เขามี challenge ด้วยบนคลับเฮาส์
ใช่
ครับ
แล้วก็ถ้าลง สาม ลูกเนี่ยจะเป็นเสื้อแบบที่พวกหนูใส่กัน
อ
อ๋อเอาเสื้อที่หนูใส่ได้ไหมลูก
ื ม อื
คือถ้าแบบลงสามลูกคือหนูถอดใส่ถอดได้เลยเลย
ม
ไม่สะดวกถอด
เอาไหนพัดลูกแรกให้ดูก่อนนะใส่ตัวอื่นได้
อ่า
อ่าไปไปไป
ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยอดแล้ว
อ่าอย่างนี้แบบถือว่าไม่ลง เออ โอ้ยโอ้ย
ผลิตภัณฑ์เห็ดเนี่ยคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางโรงเรียนแกเพาะเองนะครับ
เด็กๆก็ได้มีกิจกรรมเป็นกิจกรรมโครงการอาชีพได้เก็บเห็ดตอนเช้า
ของหนูด้วยค่ะ อ่า
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ฮะตีกอล์ฟกันไหม
คุณเท่อุเทนนี่มาต้องบอกเลยว่า
โอ้ยขอบคุณมากเลย
ต้องบอกเลยว่าคุณเท่นี่นะฮะ
มารายการแข่งขันนี้พอดี
นี่คือครั้งแรก
อืม
ที่เชิญดารามานะ
อืม
โอ้โหคุณผู้ชมครับบอกเลยนะฮะ
อ๋อหมายถึงคุยเรื่องคุณเท่อ่ะคุณเท่เป็นไงเดี๋ยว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 
คุณเท่ฮะโอ้โหสุดยอดมากๆจริงๆแล้วนะเว้ยตีกอล์ฟกันไหม
ไอ้บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
เอ้ยคนเรา
จริงๆแล้วนะครับคุณผู้ชม
ยังจะตีอยู่อีกคนพูดขนาดนี้ <laughs> เตสวอ
เอ๊
น
ผลงานผลงานเพลงจำได้ไหม
เพลงจำได้
ครับเก้าสิบเลย
เด็กๆเอ้ย
วอนซะแล้วอันนี้มันวอนไม่ใช่อ่ะ
นั่นของหนู
อ้าวคนละคนนะเต้วงศวรเป็นนักร้องนะฮะชื่อว่าวงศวร
ไหมกัน
คำคอยปลอบโยนไม่จำเป็น ใจมันเจ็บเองก็ลืมเอง
มาแข่งรายการนี้พอดีก็เลยคิดว่าเอาละไม่ต้องเอาใครสมัครอะ มาช็อปเอาแถวนี้
มาช็อปเอาช็อปเอา
ก็ได้มือดีที่สุดในวงการสองท่านมา
นี่ดีแล้วเหรอ
ดี
ผมเมื่อวานโป๊บแดกนะ
ดี โอ้โห
เนี่ยสองคนเนี่ยโดนโป๊บแดกกัน
ไม่อันนี้ก็กังวลอยู่เขา
โดนทุกคน
โดน
กลัวน้องไม่มาเล่นด้วยเขากลัวน้องไม่มาเล่นน้องเพิ่งหัด
เขาดึงเขาดึงไว้เขาดึงไว้
อย่าดึงอย่าดึงหย่อนเกินเลย
น้องเพิ่งหัดไอ้นี่คนนี้ไม่ต้องห่วงเขาเนี่ย
ดึงเสื้อโป๊บขาดเลยเมื่อวาน
วันนี้ขอบคุณมากมาตีกอล์ฟกันไหม
โอ้ขอบคุณพี่เท่มาก
นะครับเดี๋ยวเราวอร์มสามหลุมนะฮะหลุมสามหลุมสี่หลุมห้าเราแข่งกัน
อืม
นะฮะจับคู่แข่งใ
อ๋อ
ครับ
ครชนะมีของรางวัลจากตีกอล์ฟกันไหม ตอนนี้ฮะอากาศดีแฟร์เวย์นะครับใส่ได้เต็มที่ใครชอบตีไกลๆอ่ะได้อ่ะบ้าพลังมาเลย แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่เอามาหัด พาเพื่อนนัดมาราคาย่อมเยา นะครับอาหารก็อร่อยรู้อยู่แล้วนะบางปะกง ไหว้พระก่อนนะฮะตอนเช้าแล้วก็มาตีกอล์ฟตอนบ่าย ยอดหรือไม่ก็ตีกอล์ฟแล้วก็ไปไหว้พระเลือกเอา
หลานอารมณ์ไม่ดีจะร้อง
ระวังเชือกนะ เชือก เฮ้ย เอาแล้วครับถึงเวลาการแข่งขันแล้วโกบอย
ครับผม
สามหลุมนะฮะที่นี่ก็เลือกเป็นพาห้าก่อน
ครับ
และพาสามแล้วจบด้วยพาสี่
อืม
นะครับแต่ว่าเราต้องมาเลือกทีมแล้วแล้วเราจับทีมกันยังไงดี
อ่า
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
เอ่อตอนนี้นี่นี่ฮะนี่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 
ทุเรศอ๋อเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเข็มขัดเรือบอล
นี่เข็มขัดเลอบอล
มาแล้วมันยังไง
โอหน่องให้ผมมา
โอ้
อ่า
อย่างนี้เราต่อไปนี้
มี mark ได้ด้วย
เราเราจะเล่นทีมขาวและดำ
ขาว
ขาวและดำ
อันนี้อันนี้ขาวเห็นไหมเลอ
ครับ
อ่า
บอลฝั่งนี้ดำนี
อ่า
โกบ่อยขาวผมดำ
อ่า
อืม
คุณเสี่ยงแดนมา อ้า
อ่าพี่เต้
วเท่แท่งเท่แท่งเท่แท่ง
สู้ไว้อ่า
มา อี พี นี้ฮะการแข่งขันของเรานะครับกอล์ฟไฟ
ครับ ครับผม
นะฮะใครเป็นผู้ชนะนะครับรับไปเลยนะครับนะฮะนี่คลิปหนึ่งชุดเลย
คือมูลค่าประ
นี่
มูลค่านะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ไม่รู้แหละนะฮะคุยกันยังไงไม่รู้แต่วันนี้กอล์ฟไพนะฮะสนับสนุนเรานะครับ
ไม่รู้ก็ไปแบ่งกันเอง
โอ้โหเยี่ยมเลย
ใครเป็นผู้ชนะนะครับทีมไหนนะฮะเอาไปเลยนะฮะนี่หนึ่งชุดใหญ่
ครับ โอ้
โหดีอ่ะพี่แท่ง
มีสมาธินะครับ
ครับผม
บอยสู้สู้โกบอยสู้ตายโกบอยไว้ลาย
ขอบคุณครับ
อันนี้ทีมทีมเดียวกันเนี่ย
โกบอย โกบอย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 มีสมาธินะครับ
โอ้โฮ สวยครับ
เออเป็นไง
อ่า
แข่งขันหลุมแรกพาห้านะครับนะฮะหลุมสามนะครับของสนามนะฮะบางปะกงริเวอร์ไซด์
ครับ ครับผม
นะครับหนึ่งออกมาแล้วผมอยู่ตรงนี้
ทีมดำทีมดำ
ครับผมนี่ผมกับเท่
ทีมดำไหนมาอยู่นี่ ส่วนทีมขาว
ขาว
นี่อยู่นี่
นะครับออกมานะฮะเฟดมานิดๆมาด้านขวา
ก็ชนะแล้วนะ
ไม่
ก็ก็ไหนรางวัลรางวัลรางวัลชนะแล้วนี่
ไม่ใช่ระยะ
ดีดีดีไม่ใช่ระยะอ๋อ
ไปว่ากันที่หลุม
อ๋อเพิ่งหลุมแรกเอง
แสดงแสดงว่าเล่นกอล์ฟด้วยกันมานี่ไม่เคยมีใครไว้ใจใครเลย
ไม่มีครับประกบเดียว
ครับ มายัง
เช็คระยะกันหมดนะ
ยังต้องประกบอีก
ประกบก่อน
ดูดู
หนูดี
อ่า
หนึ่งมาอยู่ใกล้กันเลย
หนูดีถามว่าเอาหนูมาทำอะไร
วางแผนก่อนวางแผนก่อนคุณจะเล่นเลือกเล่นอะไรตอนนี้พาห้า
ผมวางแผนผมวางแผนให้อยู่ในแฟร์เวย์ผมจะเล่นเหล็ก
อ่าฮะ
ระยะระยะ
จะวางด้วยเหล็กเหรอ
ผมวางด้วยเหล็กสี่ครับ
คุณไปวางแผนที่อื่นไม่ให้รำคาญโอ้โหไอ้พวก
สอง
ตี
นี้เนี่ย
ตีให้ผมเหลือสัก
partner ผมจะตี
ไม่ให้ให้
เยี่ยมโอเค
อ่า อย่างนี้
เยี่ยม
กี้พี่เท่ตีมานะครับวางมาตรงนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบสองหลา
ครับ
นะครับเป็นพาห้าขึ้นเนินนะครับธงอะไรครับ
อืม
ธงหลังนะฮะ
ครับ
โดนไหมครับ
fade ไม่ fade ครับตรงคันธงถึงสี่คันธงครับ
ครับ
ไม่ไม่เข้าครับ fade แต่โอเค on
ตีมาเหลือเท่าไหร่
ร้อยหกเออมาเหลือหกสิบสามหลาพี่
จริงๆอะผมควรจะตีไปทางโน้นให้คุณด้วยนะคุณแอปโพสเลย
ไม่เป็นไร โยนไหมพี่เต้เล่นง่ายๆเลย สามหลา
สวย
ล้นครับ
ครับ
เอาละฮะ จากตรงนั้นเนี่ยผมว่าประมาณสักไม่ถึงหกสิบหลาโกบอยใช้
อืม
น่าจะห้าสิบหกนะฮะแล้วล้นมาด้านหลังนะครับ
อยู่นี่ โอ้โหล้นพี่เต้ล้นว่ะ
สามมาอยู่นี่ฮะโกบอยสามนะครับ
ครับ
ล้นจริงๆด้วย
คือถึงตรงนี้ยังไม่เห็นลูกนะฮะอ๋อเห็นลูกแล้วอ๋อ
เห็น
on on on
ล้น
แต่ว่าผมสามนะฮะ on เดี๋ยวพี่เทพจะต้องพัดนะครับจากตรงนี้ สุดยอด
ลงเอาดิ
เฮ้ย
เอ้
โอ้โห
แต่ไปว่าโทษโทษโทษ
ย เล่นเอาลงเลยนะเล่นเอาลง
ถ้า ถ้า
แค่
นะ
ถ้าไม่บอกทางขึ้นนะ
ในวงเท่ก็จะนำหนึ่งศูนย์
เฮ้ยคุณคิดว่าคุณพัดลงเลยเหรอลูกนี้มันเซฟได้อยู่แล้ว ไม่ลงนี่พอดีครั้งที่สิบเอ็ดเฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้กูจะเกิด วันนี้กูจะเกิด พัดนี้แหละกูจะเกิดน้องเท่
ล้านหกสิบล้านหกสิบล้าน
วันนี้กูจะเกิด
หกสิบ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  หกสิบโอ้
เฮ้ยนี่เห็นไหมไอตัวเนี้ยไม่ได้เรามีเดิมพันนี่มาเลยมึง
เฮ้ ย
คุณผู้ชมครับหลุมนี้นะผมต้องพัดยันเสมอให้เขานะ
เท่เลยคุณดูนะว่าจะเท่
ใช่ครับ
ถ้าพัดไม่ลงนี่คือเราจะดาวหนึ่ง พี่ไลน์ไหนขวา
ขวา
เนี่ยทางคุณขวา
ซ้ายดิ
ขวาขวาขวาเท่าไหร่
ขวาขวาขวาในเกือบลงอ่ะ
ขวาในเกือบลง
ขวาในเกือบลง
เออดีเกือบลงนะอย่าลงนะ
<laughs> เพื่อนกูนอนละ
ลูกหนึ่งครับ
พี่ขออนุญาตลูกลูกนี้ลูกเดียวขอพัดไหลเข้าปาก
หลังมาแล้วไอ้บอยหลังมาแล้ว
อุเทนหน่อยแล้ว
เอาเลยเอาเลย
มันเขี้ยว
ให้คนเขารู้ซะมั่ง
เออ
ว่าโกบอยไม่ธรรมดา
ลงอยู่แล้ว
เยี่ยม เย
โอ้ไม่มีเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
้
ดาวหนึ่งแล้ว
หนึ่งศูนย์
ดาวหนึ่งเลย
รายงานฮะ
การแข่งขันตีกอล์ฟกันไหมนะฮะ challenge ของเราที่นะฮะบางปะกงวันนี้นะครับพี่เท่นำหนึ่ง up
หนึ่งศูนย์
ไม่หรอกเวลาเวลาตกเราตกปลาเราก็ต้องใส่เหยื่อก่อนใช่ไหม
แล้วแต่ตีให้ดีฮะไอ้คำคมไม่เอาหรอกครับไม่มีหรอก
ใช่ไหม มันก็ต้องอย่างนี้เราก็ต้อง
นี่
ไม่มีคะแนนคำคม
ดึงไว้ก่อน
โทษนะเราตกเราตีกอล์ฟหรือตกปลาคางดำกัน <laughs> มาเกี่ยวอะไรกันวะตกปลา แล้วมาถึงหลุมพาสามแล้ว
ครับ
เราอยู่ที่หลุม สี่
ครับ
นะครับพาสามระยะเท่าไหร่นะพี่เมื่อกี้วัด
ร้อยหกสิบแปดหลาตรงนี้ร้อยหกสิบแปดแต่ผมวัดในกล้องผมอ่ะมันได้ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบนิด
ไปซื้อกล้องใหม่ได้แล้ว <laughs> วัดเขา เพียงทิ้ง
ๆถ้าเพียงที่น้ำให้ป่ะให้พิเศษป่ะ
ร้อย อ่ะ เรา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 คุยกันระวังเหล็กอะไร
ตอนนี้วางแผนกันอยู่
อืม
อิ่มอิ่มอิ่ม
อันนี้เมื่อกี้ผมผมผมเป็นคนปิดจ็อบ
อ่า
ในการพัด
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณเลือกได้เลยวางแผนใหม่ได้เลย
วางแผนใหม่เลย เดี๋ยวผมตีอีก
ผม
คุณพัดอย่างเดียวเพราะคุณพัดดี
ไม่พี่ตี
เออพัดดีมาก
อ่าโอเคผมเดี๋ยวผมตีเดี๋ยวผมตีเอง
คุณพัดดีชิปดี โอเคไป
พัดเองเมื่อกี้เป็นผมพัดอ่ะ
เลขหกเลขหก
เดี๋ยวผมไป ระยะชอบนะ ระยะชอบเขาชอบไปตกทราย
ตายจริงๆอ่ะ
ไม่ตกไม่ตกล้นล้นไป ล้นไปล้นข้ามทรายไป
on on บน on ไกลมากน่าจะประมาณห้ากันธงเดี๋ยวดูฝีมือเดี๋ยวดูฝีมือการพัดเทอุเทนพรหมินทร์
นั่นออนนะ ออนนะ
เบา
ออนไหมออนไหม
ลงน้ำ
เบาเบา
ลูกนี้
ได้ตรงขนาดไหน
โยเบาอย่ากระเด้งโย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 เบาหน่อย
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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 
โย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 เอ
เฟด
อโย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 
โอเค
ห่างห่างตรงห่างธงห่างธงถึงถึงคันธงไหมโอ
พาสามการแข่งขันหลุมที่สอง เตสวอนนะฮะออกด้วยเหล็กห้าตีเฟดไปนู่นเลยครับสุดเลยขอบน้ำ
ถึงเวลาที่กูจะต้องโชว์ฝีมือแล้ว
แล้วเขาฉึกด้วย
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่ะหอยโข่ง ตายแล้วผมนึกว่าลูกถ้าคุณชิปลูกนี้ลงเลยอ่ะ
เรามีโอกาสชนะ
เราก็เสมอเราก็เสมอเขาไงเขาเขาอาจจะสามพัด
โอเค
โอเค
ได้ คลิปอย่างเดียว
โอ้สวยมากเยี่ยมเยี่ยม
ครับ เอ๊
โอ้โหเยี่ยม
เก็บโบกี้ไว้นะ
เขาสามพัด
อุเทนทำไม่ได้สามพันอุเทนขอชนหน่อยอุเทน
ช็อตนี้ริมน้ำนะครับตีออกมานะครับโกบอยนะครับ เกือบดำนะสวยมากนะถือว่าเป็นช็อตแบบเกรด A เลยนะสำหรับนักกอล์ฟอย่างพวกเรานะฮะ
ครับ
มือสมัครเล่นแต่ว่านะฮะผมใช้หัวไม้กระเทยนะฮะ ตีมาอยู่หลังกรีน เดี๋ยวพี่เท่นะครับจะต้องเลือก ไม่รู้จะเลือกพัตหรือว่าจะเลือกชิป มีซ้ายมาครึ่งทางแล้วก็ขวากลับอีกครึ่งทาง
ครับผม
ได้แค่คำนวณว่าประมาณนี้ มาดูฝั่งนี้ครับอยู่หน้ากล้อง ข้ามข้ามมาหน้ากล้อง ดีมาก ดีมาก
เลยแน่ เลยเลยแน่นอนแต่พี่แดงเก็บได้ไปไป
ดีมาก ดีมากโอ
ไปไป้
ย
ไป ไป ไป
ใช้พัดมาพัดดีมากลายดีมากนะฮะแต่ว่า
ฮะ
ทางลงนิดนึง
อะไรนะ
ครับ
กรีนดีเกินไป
คุณนี่นับวันยิ่งเหมือนหมอปลาไป
เชื่อมือ
หล่นไป
ไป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 ยัง
หล่นไปเออยังยังยังไม่ให้ยังไม่ให้
ยังยังไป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 มาร์ค
ไปไปไปเก็บเลย
แคดดี้ไปไปไปมาร์ค
อย่าดิอย่า เฮ้ยเอาได้ไงอ่ะ
โอ้โหมันอยู่ในวงกิฟต์แล้ว
ไปว่ากัน เรามีแต่เราต้องไป
หลุมหลุมสุดท้ายเทอร์โบได้ปะ มีกินข้ามหัวไหม เชี่ย
เฮ้ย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 
ลงน้ำ
อืม
อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าว
ไม่เอาไม่เอาเลยอย่าแสดงท่าทีแบบพอ
อ้าว อ้าว
พอคู่แข่งเขาพลาดไม่เอา
ผมแพ้เทปที่แล้วผมแพ้
อย่าทำอย่างนั้น
เทปที่แล้วผมแม่ไก่ตาไอ้ไอ้ไอ้โบลูกข่างผมโอ้เจ็บปวด
คราวแล้วแพ้เหรอ
แพ้ดิ
โอ้มีหน้าแล้วกูว่าทีมนี้เอง
คราวที่แล้วโอ้โห
เอางี้ถ้าตกน้ำทั้งคู่เนี่ยให้ตีใหม่ตรงนี้ไหม
พูดเพื่อ
ตกเหมือนกัน
เย้ พี่แท่งอ่ะพี่แท่งพูดทำไมวะ
ไม่ใช่ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ถามตื่นเต้นไหม
เป็นไงครับ หลุม
ผลผลผลคำตอบคือตื่นเต้น <laughs> คือนะหลุมสามในการแข่งขันนะฮะพาสี่นะครับช็อตหนึ่งตกน้ำทั้งคู่เลยเดี๋ยวนะฮะดู partner
โอ้ดีอ่ะดีอ่ะ
ว้า
ดีมากเท่
วอุเทนพรหมินทร์
โอ้โหออนเลยอ่ะ
ว้า
สุดยอดอุเท
ว
สั้นนิดเดียว
โอ้สุดยอด
สั้นนิดเดียว
ไม้สามครับระยะสองร้อยหลาตีนะฮะทวนลมเต็มๆ
ทวนลมแรงมาก
ไปอยู่หน้ากรีนครับสามไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
ผมน่ะ
คุณนี่หัวล็อกหัวสติ หัวล็อกเหมือนตะแก่
ไม่เห็นเห็น
ไอ้เจ้าเท่นะหัวเราะพี่มันหัวเราะเป็นคนแก่
on ไหม on ไหม
เห็นโกบอยชิปดี
เขาตามเนี่ย on ป่ะ on แล้วนะ
ขออีกทีก่อนละ
หัวเราะแม่งบอกไวเลย
เดินทางมาถึงหลุมสุดท้ายแล้วนะฮะกำลังจะขึ้นกรีนนะนี่คือหลุมการแข่งขันที่สาม นะครับพาสี่ ผมตกน้ำช็อตหนึ่งโกบอยตกน้ำตามนะฮะช็อตหนึ่งนะครับเลยต้องมาขึ้นช็อตที่สามนะฮะกลางแฟร์เวย์ นะครับนะฮะพี่เท่อุเทนนะครับเลือกหัวไม้สามหัวตุ้มเต็มเหนียวสวยมากติด draw นิดๆมาอยู่หน้ากรีน
ครับ
นะฮะอีกประมาณประมาณสักไม่ถึงสิบหลานะครับ ประมาณสักเจ็ดหลาอ่อน แต่พี่เต้นะฮะใช้หัวไม้ห้านะครับกดนะฮะกับพื้นกัดสไลด์นิดๆหลุดออกไปทางด้านขวานู่นฮะโกบอยกำลังจะขึ้นนะฮะนี่คือช็อตสาม
ครับ
โกบอยต้องช็อตมาตะจันสวยครับ ว้าว โกบอยกับพี่เต้นะครับตอนนี้สี่ on
ครับ
ผมกำลังจะขึ้นช็อตสี่ครับ
โอเคครับ
ช็อตนี้นะครับผมเลือกใช้หัวไม้ นะครับผมใช้หัวไม้นะฮะ ฮะ
ระยะมันสองร้อยหลาไง
ผมจะโชว์เหนือไง
อ๋อ
ผมจะโชว์เหนือว่าผมตีอะไรก็ได้กอล์ฟอ่ะ
เบาแล้วโอ้โห หมัดเดียวนะเนาะ เกลียด
พี่เท่อย่าลอกเลียนแบบเท่ได้ไหมเท่เขาบอกเรา
ชอบชอบดูดีแบบนี้ลูกดูดีแบบนี้
เราอ่ะ
ดูเดินไม่ได้ลูก
เดินมาลูกเดินผ่านไปเลยดูดีตบมือดังๆถ้าถ้าลุงเท่ลงตบมือดังๆถ้าน้องเท่ลงตบมือดังๆ
ตบเลยลูกตบเลยเอ๊
จับปีบมือนิดนึง
โอ้โห
ตบมือตบมือตบมืออ้
ยังไม่หยุดเลยอ้าว
อุเทนพรหมินทร์ชนะ
สุดยอดว่ะ
โอเค
ไอ้ที่ส่วนตัวนะ
ครับ
ตอนที่ผมตอนที่เท่ดีดมาปุ๊บเนี่ย
เออ
บอกคู่พี่แท่ง
เออ
ผมมั่นใจวันนี้ต้องชนะแน่นอน
เออครับ
เออว่ะ
เออ
นี่นี่คือส่วนตัว
คิดว่าวันนี้ชนะ
วันนี้แน่นอนขาด
สุดท้าย
เพราะเท่เมื่อวานตีเขาไงแบบว่าเขายังแบบยังไม่
เออ
top form
อืม
ผมขออนุญาตเปลี่ยน เข็มขัดได้ไหม
เออได้ฮะ
ทีม ดำชนะ
วันนี้นะครับนะฮะเทอุเทนพรหมินทร์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับรับรางวัลหกสิบล้าน
โอ้
เดี๋ยวไปมอบรางวัลตรงนู้นกวนหลังมาแล้ว
หลังมาแล้วไปไปไป
โอ้โหสุดยอดเลยการแข่งขันของเรานะฮะเฮฮามาก
มันมากฮะ
อารมณ์ไม่มีตกเลย
เออ
มาถึงนะฮะท้าย อี พี ของเราแล้วตีกอล์ฟกันไหมนะครับวันนี้ขอบคุณมากจากกอล์ฟไป
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ชนะเลิศได้แก่เทอุเทนพรหมินทร์ มอบไปกิฟต์นะฮะหนึ่งชุดไม่ใช่ตัวเอง
ขอบคุณครับ เอานี้เอาเหรอ
เอาไปเลยหนึ่งชุดนี
เย
เย้
ขอบคุ้ณนะจ๊ะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือหกสิบล้านบาทคุณเลือกเลยสิบใบ
้ สิบใบ
คุณเลือกไปเลยจากโกบอยสิบใบ
อ๋อมันมันไม่ใช่เลขเดียวกันเหรอ
มันไม่ใช่ผมซื้อมาเนี่ยเผื่อจะ
สามสี่
อ๋อ
หลากหลายเบอร์
ห้าหก เจ็ด
มี
แปด
อ๋อ
โอกาส
เก้าสี่สี่เอสี่โส เลือกเอาไปเลย
เลือกมาสิบใบ
โกเลือกมาเลยโกเลือกมาเลย
ไม่แบบคุณต้องเลือกเองคุณต้องเลือกคว่ำเหรอ
หยิบไปเถอะหยิบไปเลย เอาหยิบไปคนคนไม่ได้ก่อนสองใบ
อ่ะคนไม่ได้หยิบก่อนสองใบ
ให้พี่เต้ก่อนให้พี่เต้ก่อน
เอ้ยทำไมเหมือนหักขาไงไม่รู้คนไม่ได้เนี่ย
สองใบ
ให้พี่เต้ก่อนให้พี่เต้ก่อน
ได้ก็บุญแล้ว
ไม่แน่โอ้ได้ก็หมด
อาจจะอาจจะเป็นคนที่ได้สิบสองล้าน
อ่าอันนี้ของพี่เท
ไม่หรอกผมว่าเป็นเพราะผมผมผมอยู่ทีมผิด
สิบใบ
อ่ะดีดีเอาดีดีเอาดีดี
อ๋อ
เอาดีดี
สนุกสนานเฮฮานะ
ครับ
ฮ่าฮ่า
โกบอย
อืม
ฮ่า
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
ครับผม
อะไรนะ
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า
อ๋อแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับวันนี้ขอบคุณคุณเท่มาก
นะครับกับตีกอล์ฟกันไหมนะครับวันนี้เราสี่คน
ตีกอล์ฟกันสิตีกอล์ฟกันสิ
นะต้องตีนะ
อ่า
ดีไหม
ตีกอล์ฟกันสิ
มันเป็นกีฬาที่สนุกมาก
อะไรของมัน
เขาถามมันตีกอล์ฟกันไหม
และดีมากๆเออดีสิ
ผมตอบไงตีกอล์ฟ
เมื่อไหร่อะเมื่อไหร่
ไปแล้วคุยไม่รู้เรื่องแล้วบ๊ายบาย
อ่ะ เย้